สวัสดีค่ะ กินข้าวจ้ากินข้าว กินข้าวหรอกกินน้ำยาขนมจีน เฮ็ดน้ำยาขนมจีนแล้วก็กินต่อบัดที่นี่แม่นบ่ เบิ่งผัก หาเอาเองว่าผักหยัง <laughs> ผักหลายแห้งโพดโพนะจ๊ะ เขาเจ้าว่าบ่ให้เอิ้นกันบ่เอิ้นตัวกินอ่างบัดที่นี่แม่นบ่ บ่เอิ้นเด้อบ่เอิ้นเด้อ กินอ่างเด้บัดที่นี่ โอ้ยอย่ากินคำใหญ่เด้ออายเพิ่นว่าซั่น อืม น้ำยาขนมจีนก็เฮ็ดเป็นสองขยัก ขยักหนึ่งใส่ปลาร้าขยักหนึ่งบ่ใส่ปลาร้า ลูกสาวบ่กิน อืม มามา โอ้สีแบบนี้ว่าบ่เผ็ดเผ็ดเด้อพี่ค่ะน้องปองไป มากินอันมากินข้าวปุ้นกับตำบักหุ่ง กินแล้วก็ซดน้ำข้าวปุ้นไปนำ แซ่บ เรียกว่าเสือล่องเบิ่งเด้อ มันสินัวๆเข้ากัน หัวกุ้งแต่มื้อวาน หัวกุ้งมันให้เข้มๆ อืม ครับ กินคำใหญ่บ่ได้เพราะว่าหยังมันร้อนจ้าเพิ่งทำ เขาก็เฮ็ดใหม่ๆสดๆร้อนๆ ไปฝากแล้ว มันได้สามนาทีเนี่ย กล้องกระดาษ อย่าฟ้าวอย่าฟ้าว อืม เอาหัวกุ้งไปขั่วแบบนี้แซ่บเลย อืม ขั่วให้มันเข้มๆ กินกับตำบักหุ่ง แล้วได้ ว่าง ว่างซื้อกุ้งมา เขาบ่แห่นบ่แห่นขาไก่ให้พวกเจ้าเห็นหรอก อาย <laughs> มาเด้อ มาเบิ่ง ไม่ไม่ได้เอิร์ธกินนะ อืม ตำบักหุ่งน้ำตำบักหุ่งกับน้ำข้าวปุ้นใส่กันแซ่บๆเลย หัวกุ้ง บ๊ายบายจ้าคลิปนี้ไว้แค่นี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ